นี่ครับเหรียญแรก โอ้ย อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้ไปแล้วมีเจ้าของแล้ว นี่ครับ สวยจริง อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็ไปแล้ว มีเจ้าของแล้วเช่นกัน พระสวยมากครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ ราคาก็ตึงพอสมควรนะครับ เพราะว่าพระสวยจริงๆ องค์นี้ยังไม่มีเจ้าของครับ แต่โคตรสวย โคตรสวย แต่อีกไม่นานหรอก ผมว่าน่าจะอีกไม่นานครับ นี่สวยจริงครับ นี่ครับ แล้วก็มีเหรียญเมตตามหานิยมนะครับ นี่ก็สวย ตอกเลข33นะครับ นี่ ปี36นี่ครับ วันนี้มีให้ชมแค่นี้ครับ สวยจริง